ง่ายๆลองทำกันดู สำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตของตนนั้นติดขัด ทำสิ่งใดก็ไม่ประสบผลดังหวัง การเงินติดขัด การทำพิธีจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เชื่อกันว่า จะเป็นการเปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เปิดทางให้โชคลาภการเงินเข้ามาหาตนเอง อย่างไรก็ตามวิธีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ขั้นตอนของการทำพิธีจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง เริ่มจากจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง ตั้งสมาธิให้ดี ท่องนะโมสามจบ และว่าตาม ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญ ครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดาพ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดา ที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายในสิบเก้าชั้นฟ้า สิบหกพรหมา สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของตัวเราไป ข้าพเจ้าขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทั้งหลายทั้งมวล ขอได้โปรดอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่ง ที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำ จากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไปด้วย ด้วยอานุภาพพระบารมี แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมี แห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพโปรดเมตตา และประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทาง และแสงสว่างทั้งทางโลก และทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดี มีคุณธรรมอยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 แล้วเมื่อกล่าวเสร็จสิ้นแล้ว ให้ท่องคาถาดังนี้ ปะโตเมตัง ปารชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 จากนั้นให้ปักธูปลงดิน และวันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับ ธูปสิบหกดอกกับเงินเก้าบาท ทำแล้วชีวิตเปลี่ยนเห็นผลทันตา แบบทุกขั้นตอน ทำแล้วชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากว่าใครในช่วงนี้รู้สึกว่าชีวิตในตอนนี้ ทำไมทำไมมันมีแต่เรื่องราว ปัญหาเข้ามาให้วุ่นวาย สับสนทำอะไรก็ติดขัดไปหมด มีแต่เรื่องเดือดร้อน การงานไม่ราบรื่น เงินติดขัดมีหนี้สินล้นพ้นตัว ลองไปทำวิธีนี้ดู ทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้ ขอให้เรามีสติความเชื่อมั่นและศรัทธา ปาฏิหาริย์ย่อมเกิดแก่ผู้นั้นอย่างแน่นอน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะทำชีวิตดีขึ้นทันตาอย่างแน่นอน อะไรที่ว่าไม่ดี ใครที่ไม่เคยมีโชคถูกลอตเตอรี่ถูกหวย ท่านก็จะมีโชคลาภเข้ามา อะไรที่คิดว่าไม่ผ่านไม่สำเร็จ ก็สำเร็จลุล่วง อย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้จึงอยากมาบอกกล่าวเป็นเคล็ดลับ เป็นวิทยาทานให้ทุกท่าน ที่มีความเชื่อมั่นและมีศรัทธาได้สมหวัง และประสบความสุขสมหวังโชคดีกันทุกท่าน ขั้นตอนแรกให้เตรียม ธูปสิบหกดอก เทียนขาวหนึ่งเล่ม เงินจำนวนเก้าบาท น้ำเปล่าหนึ่งขวด ผลไม้แล้วแต่ความสะดวกในการจัดหา จะเป็นหนึ่งอย่าง สามอย่าง ห้าอย่าง เจ็ดอย่าง เก้าอย่าง ตามสมควร และอีกหนึ่งอย่าง ผ้าขาวไว้ปูวางของหนึ่งผืน และเมื่อเตรียมของได้ครบแล้ว ให้เราหาที่แจ้ง กลางแจ้งในบริเวณพื้นที่บ้านของตัวเอง ที่เป็นพื้นดิน ขอย้ำว่าพื้นที่บริเวณบ้านตัวเองเท่านั้น หลังจากนั้นให้ปูผ้าขาว วางถาดผลไม้และของบนผ้าขาว จุดธูปเทียนสิบหกดอก แล้วเริ่มทำพิธีขอให้มีสติ มีสมาธิให้มาก อย่าทำแบบส่งๆขอไปที ขอให้ตั้งใจทำด้วยความเคารพ และสำนึกผิดจริงๆ ก่อนอื่น ก็ต้องนะโมสามจบ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน อัญเชิญครูบาอาจารย์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีองค์ปฐมเป็นต้น พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และอนาคต พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกภพทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองดวงจิต กายสังขาร ตัวของข้าพเจ้าทุกๆพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพมหาพรหม ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ในสิบเก้าชั้นฟ้า สิบหกพรหมา สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคาแม่พระเพิง พระพาย ที่ข้าพเจ้าได้อาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ และเข้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติที่เคยผูกพันกันมา ในอดีตให้มารับรู้ รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน ในอดีตและปัจจุบัน ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ และให้กล่าวต่อไป กล่าวข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุล วันนี้ข้าพเจ้าได้น้อมนำผลกระไม้ พร้อมเครื่องบูชาสักการะ มาขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลายไม่ว่าจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือระลึกไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดอภัยโทษ ยกเว้นโทษอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าในกายสังขารนี้ด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรกับข้าพเจ้าอีกต่อไป บัดนี้ข้าพเจ้ารู้สึกผิด และสำนึกในกรรมนั้นแล้วด้วยใจจริง เรื่องสักการะบูชาน้อมนำมา ขอขมาต่อท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายโปรดรับ และขอทุกท่านโปรดเมตตาถอดถอนคำสาปแช่ง ที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไปด้วยพลัง แห่งพุทธานุภาพพระบารมี แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และด้วยญาณบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ องค์มหาเทพโปรดเมตตา และประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และอัญเชิญทุกๆท่านทุกๆพระองค์ พระแม่ธรณีโปรดช่วยเปิดทางเปิดแสงสว่าง ทางโลกทางธรรม ในการดำรงชีวิตของข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้วินาทีนี้ตอนนี้ จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามาทุกทิศทุกทาง มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ได้มีปัจจัยในการสร้างสมบุญบารมี ในภพชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม ได้เข้ามาช่วยเหลือชนที่ดีให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ สาธุ หลังกล่าวจบ ให้เราขุดดิน แล้วเอาเหรียญเก้าเหรียญ ใส่ในหลุมที่ขุด และกลบดินปิดให้เรียบร้อย และปักธูปลงไป ตรงหลุมที่เราฝังเหรียญไว้ แล้วให้เราตั้งนะโมสามจบอีกครั้ง แล้วท่องคาถาดังนี้ พร้อมเทน้ำลงในพื้นดิน ปโตเมตัง ปารชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 และก็ให้ใช้มือ ตบไปที่พื้นดินสามครั้ง เพื่อเป็นการบอกกล่าวต่อพระแม่ธรณี ขอให้ทุกท่านที่ได้ทำจนครบทุกขั้นตอนด้วยใจที่เป็นสมาธิ และด้วยความสำนึกที่เราเคยทำผิดพลาด จงมีแต่ความโชคดีร่ำรวย เฮงเฮงเฮง และขออนุโมทนากับทุกท่าน สาธุ สาธุ สาธุ